สวัสดีครับ อันนี้ครับจะเป็น ปี่ PVC นะครับ ปี่ PVC ออกแนวเป็นปี่คล้ายๆปี่น้ำเต้านะครับ แต่ว่าเขาจะมามีเสียงแคนมันนะฮะ อันนี้ก็จะสามารถถอดเข้าถอดออกได้นะครับ นะครับ ลักษณะของการเป่านะครับนะ ถ้าเป็นขลุ่ยล้านนาของเราเราจะมีอยู่เจ็ดหูบังคับเสียงนะครับ ก็คือ ด้านบนเราจะปีสี่นะครับ ด้านล่างปีสามนะแต่ว่าถ้าเป็นปี่ PVC แบบนี้นะครับเราจะ ปิดสามด้านบนนะครับ แล้วก็สามด้านล่าง ลักษณะวิธีการก็คล้ายๆกับ ขลุ่ยล้านนาเลยนะครับ ก็คือ ปิดหมดหรือว่าควบหมดเนี่ยจะเป็นเสียงซอนนะครับ แล้วก็เปิดลาทีโดเลมี ส่วนเสียงฟาเขาจะเปิดหนึ่งนิ้วนะครับหรือแบบนี้ก็ได้นะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะสาธิตนะครับใน การเป่านะครับในบทเพลงง่ายๆนะครับคือได้รับฟังกันนะครับว่าเสียงที่ออกมาเนี่ยจะเป็นจะใดนะครับ